สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพามาชิมราดหน้าหมูหมักแล้วก็ลูกชิ้นแพะครับร้านครูประสานครับอยู่ท่าตะเคอครับ หนองหญ้าปล้องเพชรบุรีครับไปครับมาชิมลูกชิ้นแพะครับ
นี่ครับ
ย่างร้อนๆเลยครับ ร้านอะไรครับ
ร้านครูประสานราดหน้าหมูหมักครับ
นี่แล้วก็มีลูก
ลูกชิ้นแพะบาร์บีคิวแพะจากอลังการฟาร์มครับ
นะครับเดี๋ยวมาชิมกันครับลูกชิ้นแพะกับลูกชิ้นหมู นี่ เดี๋ยวไปชิมราดหน้ากันเลยครับแล้วครับนี่ผัดซีอิ๊ว หมี่กรอบนะ
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวดูหมูหมักดิ
หมูมาโคตรเด้งอ่ะ
โอ้โหนี่อะไร
อันนี้กะเพราเป็ด
ลูกสาวอะไร
เหมือนกันหมูหมักเดี๋ยวทีเด็ด
ลูกชิ้นแพะไงนี่น้ำ
ทีเด็ดทีเด็ด
ไปลุยนี่กันก่อนลูกชิ้นค่อยว่ากัน รอลูกชิ้นก่อนแล้วนะครับปรุงแล้ว
ใช
ชิ
่
มหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยลูกสาว เป็นไง เด็ดไหม
อร่อย
หมูเป็นไงนุ่ม
ไม่ได้ชิมหมูด้วยกัน
ชิมหมูนะ เป็นไง นุ่มนะ นี่อะไรกะเพราเป็ด
กะเพราเป็ด
นี
ชิมแบบโดดๆก่อนนะ
่ เอาละ เผ็ดโดดๆเลยล่ะ
อื้อหือ เนื้อเป็ดนุ่มมากอร่อยอร่อย ข้าวสวยร้อนๆนะ
อ่ะ ข้าวสวยโปะนะ
อื้อหือ พริกแห้งทุกคนพริกแห้ง อื้อหือ ฟินใหญ่ อร่อย อืม
ผักกรอบมาก อร่อยอร่อยมาครับลูกชิ้นแพะ
ไหน
นี่
อื้อหือเป็นไง
นี่แพะนี่หมู เดี๋ยวชิมก่อนนะ
ไหน เป็นไงมั่ง
อร่อย คล้ายๆลูกชิ้นเนื้อ
นะ
แต่เนี่ยเนื้อมันจะหยาบกว่าแต่อร่อย
อืม
คำ แล้ว ร้อนๆเลยอ่ะ อร่อยกินเลยร้อนๆเลยกินร้อนๆอันนี้อร่อย ดูชีวิตจะทำการชิมลูกชิ้นแพะมั้งครับ
มาค่ะทุกคน มาแล้วก็ต้องลองนะ อืม อื้อหือ ใช่เลยอ่ะ
<laughs> ลูกสาวไปเป็นไง
มันเหมือนลูกชิ้นอย่างที่พ่อพูดจริงๆอ่ะ
คล้ายๆชิ้นเนื้อ
อืม
แต่ว่ามันจะกรึบๆแล้วก็หยาบออกหยาบๆแต่อร่อยนะนุ่ม
อืม อืมอืมมันมีกิมมิคเหมือนมันแตกในปากอ่ะ
ๆใช่
อืม
อร่อยแล้วร้อนๆด้วย
อืม อร่อยอร่อย
นี่ ผัดซีอิ๊วหมูกรอบ
เป็นไง
อื้อหือ เข้ากับมะนาวมาก อื้อหือ ผักก็อร่อย นี่ครับไม่มีเหลือ เด็ดดวงทุกอย่างครับเป็นไงครับ แซ่บ
อร่อย
เป็นไงครับ
เยี่ยม
ไปครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวก็สวัสดีครับอร่อยมากครับเด็ดดวง